สวัสดีครับ ผมช่างเป้ RC หาดใหญ่ Modify นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกี่ยวกับพวก ชุดตู้เครื่องเสียงนะครับ เกี่ยวกับ power แล้วก็พวกดอกลำโพงนะครับผมก็เป็นเกี่ยวกับตู้เครื่องเสียงด้านในแคปครับผม อันนี้ใช้สำหรับภายในครับ ก็สามารถลูกค้าก็สามารถเลือกสีเลือกแบบได้ครับ เลือกสีไฟอะไรได้หมดเลยครับ รูปทรงก็เลือกได้ครับ ถ้ามีแบบก็ส่งแบบมานี่ครับ มีสี เลือกสีตามที่ใจชอบเลยครับ มันก็มีหลายแบบหลายทรงครับ แล้วก็มาดูต่อด้วย power ครับผม เป็น power นี้ก็ผมพยายามเก็บงาน ให้เหมือนจริงนะครับ เนี่ยทำเล่นซี่เล่น ย่อพยายามเปิดดู ของรถยนต์จริง ๆ แล้วก็พยายามมาประยุกต์ ไอของทุกชิ้นนี่เป็นงาน handmade หมดเลยนะครับ ผมพยายามทำขึ้นมาเพื่อที่ว่าจะให้เหมือนรถยนต์จริง ๆ มากที่สุดนะครับ เพื่อเอาเวลาเอามาใส่ในรถบังคับเนี่ย ดูแล้วมันจะสวยมันจะเหมือนของจริงครับผม ก็มาดูชุดต่อไปก็คือเป็นดอกลำโพงนะครับ ดอกลำโพงธรรมดาที่ว่ามีกันอยู่นี่ก็เป็นดอกลำโพงประมาณอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นสีมาอย่างนี้ครับผม มันจะไม่มีลูกเล่น มันจะไม่สวยเลยครับ เวลาสมมติว่าเราใส่เราจะโชว์ ตัวลำโพงเนี้ยเหมือนตู้อย่างเงี้ย ใส่โชว์ตัวลำโพงเนี้ย ถ้าใส่ไปอย่างนี้เลยมันก็จะไม่สวยครับ มันเป็นสีเงิน เนี่ยครับเนี่ยดูไม่มีลูกเล่น แต่ว่านี้ผมเอามาทำใหม่ครับผม นี่ครับ สร้างตูดลำโพงขึ้นมาใหม่ครับ นี่ครับ อัดแม่เหล็กเข้าไปด้วยครับ ทำซี่ทำอะไรขึ้นมาใหม่เพราะว่าเวลาเราใส่เนี่ย มันจะดูสวยครับผม มันจะดูมีมิติมีลูกเล่นครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นลำโพงจริงๆนะครับ สามารถใช้ได้ต่อ นี่ครับ ใช้ได้ต่อเข้ากับเครื่องเล่นแล้วก็ ฟังได้จริงๆครับเสียงออกนะครับ นี่ผมอัด มีบางตัวนะครับผมอัด แม่เหล็กเข้าไปเพิ่มนะครับ ให้เสียงมันดังแน่นขึ้นนะครับ เพราะลำโพงพวกนี้มันก็จะดังแบบ มันไม่ค่อยแน่นเหมือนกับรถยนต์จริงก็เลยพยายามหาวิธีครับ ก็ต้องอัดแม่เหล็กเข้าไปครับ ที่ตูดมัน เพื่อที่ว่าจะให้มันเสียงมันดังแบบแน่นคล้ายๆดอกซับของรถยนต์จริงๆอะครับ ก็พยายามหาวิธีนี้ก็ได้วิธีมาก็คือต้องใช้แม่เหล็กอัดเข้าไปนี่ครับ แล้วก็มีหลายสีหลายแบบครับ นี่เทียบไปดูครับ อันนี้ไม่ได้ทำนะครับ เดิมๆแล้วก็นี่ผมเอามาทำใหม่ นี่ครับมีหลายสีหลายแบบเลยครับลองเทียบดูครับ นี่ครับ เลือกได้ครับแล้วมีหลายขนาดนะครับ นี่ครับหน้าดอกก็มีหลายแบบครับ ขนาดเล็กขนาดใหญ่นี่ครับ ผมพยายามเก็บงานให้เหมือนของจริงมากที่สุดนะครับ สนใจก็สั่งทำได้นะครับ ที่ร้านเป้ RC หาดใหญ่ Modify นะครับ อันนี้พวกนี้ก็มีแยกจำหน่ายหมดเลยนะครับ สั่งได้นะครับ เป็นงาน handmade ผมทำมือขึ้นมาหมดเลยนะครับ ก็ติดตามผลงานได้ใน YouTube นะครับ หน้าแฟนเพจของที่ร้านนะครับ หรือใน Facebook ของร้านเป้ RC นะครับ และขอบคุณลูกค้าที่ว่ารอด้วยนะครับ แล้วขออภัยในการความล่าช้าด้วยนะครับ แล้วก็สามารถ ฝากกดไลค์ติดตามผลงานด้วยนะครับผม นั่นก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ